เฮ้ยพอแล้วพวกมึงพอแล้วเฮ้ย มึงจะเอาเหรอมึงสองคนจะเอาเหรอเฮ้ย
เนี่ยสีผมเราเชียร์ทีมเดียวกัน ส่วนนู่นก็สีผมแต่เชียร์คนละทีม ยิ่งเป็นแมตช์ล้างตาจะให้มานั่งด้วยกันได้ไง ก็แบ่งฝั่งกันไปเลยจะได้มันๆ เห็นสิครับเพราะความโค้งของ Samsung Curve TV มองมุมไหนก็ชัดเต็มตา ราคาแทบไม่ต่างจากทีวีจอแบน
ไหวไหม
โอ้เป็นไงล่ะพี่
จบแล้ว
จบใจแล้วดูแลหน่อยดูแลหน่อย
สุดท้ายไม่ว่าแพ้หรือชนะเราก็รักกันเหมือนเดิม Samsung Curve Love เลย